เธอเจออะไรจ้า
นี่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 
ที่ออกเมื่ออะไรในทางนี่
นี่นี่เป็นจุ่มมือพุ่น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  ป๊า
ว้าด
ด
ดอกม่วงม่วง
เห็ดผึ้งข้าวก่ำ
สีสวยมาก
นี่เนาะ
เห็ดยังน้อย น
อืมี่ กินข้าว
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามบ่ายๆหลังจากทำหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยเผื่อสิเสร็จพากันมาป่าเฮ็ดเพื่อนๆเอาหมดแล้วบอก
เห็นเพิ่นว่าเฮ็ดออกก็เลยพากันมาเบิ่งมันก็น่าออกเลยเนาะ
หน้าออกอากาศ
พอเฮามามือหันสองสามมือหลังมันยังน้อยอยู่ก็มี
นี่เลย ดอกเข็ม
นี่นี่นี่เขามาเลย
ดอกแรกแหกมันเหลือเพื่อนเคลียร์
ดอกเลขแหกหมาน เพิ่งเข้า
เพื่อนเขาเขาไม่ได้มาแต่เช้า ต้องหาหน่อไม้สะก่อน หอยเพื่อนเคลียร์พี่น้องมึงเลย ป๊าดเถอะนะ
มื้อนั้นพี่น้องคอมเมนต์บอกเฮ็ดเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
เพิ่งเข้ากำ
มันขมเด้อพี่น้องมันขม
ขมนิดนิด
นิดนิดพอดีแซ่บ
ขมแซ่บ อืมขม
แต่ถ้าว่าให้หวานเลยของบ่หวานเด้อ
เบาหวานขมติดลิ้นนิดนิดบ้านเฮาเอิ้นหยังเห็ดผึ้งบอกว่า
จ้าที่เขาที่ถามว่ามันแม่นเฮ็ดอีหยังอีหยังมื้อเนี่ยพี่น้องก็บอกแล้วเห็ดผึ้งข้าวก่ำแต่ว่ามันหักบ่หวาน
แซ่บ เทื่อหน้าฮะสิเก็บไปอีกเพราะว่ามันแซ่บ พอดีก้อยได้ฮะขมนิดนิด
โอ้มันไม่ได้ขมขนาดนั้น
ใช่นั่นแหละแบบนิดนิดฮะนะพอดีแซ่บ
โบแกงอย่างแซ่บขมต้องเอาเห็ดผึ้งขมพู
<laughs> ญาติญาติกันเล่าเรื่องเมนูอะไรยังไม่ได้เฮ็ดอยู่ ไปลุยลุย
โอ้ยเราเค็ม
ต้องหมานต้องหมานแหละมานำคนหมาน
หา มาหาเห็ดแล้วว่าถึงเมนูแหละโอ้ย
มานำคนหมานบ่ต้องห่วง
บอก
หมานคือเก่า
ให้สมพรปากให้มันมาเด้อ
เห็ดผึ้งข้าวเดี๋ยวโรยเลยก็มีสติ๊ก
อืมออกก่อนออกหลัง เอามาทีหลังเขาอย่าเลือก เอาพี่เอาพี่
<laughs> พอได้หลายๆก็เขาค่อยเลือกอ่ะ
เห็ดดินก็ออก
อืม
เห็ดหนามมอม
หน้ามอมหน้าแมม
พี่พี่พี่
โอ้ย
เอามานี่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 ให้โรยระเบิดเลย นี่นะ โอ้อ้ายบ่ไหวแล้ว
อืม
เด็ก
ด่ามันดอก
ดูดูดู โอ้เขาต้องเขี่ยด้วยบอกเคน
โอ้ย ต้องเขี่ยด้วยนี่
มันน้อยอยู่
นี่เดี๋ยวเล่นเลย นั่นน่ะเล่นแบบนี้คืออยู่เนาะ
คือรู้แบบนี้
คืออยู่ดีก็ได้อยู่โอ้ดอกข้างหลัง
แม่
โอ้ยน้ำใบไม้ผมเห็นอีกแล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
ไง
ต้องเขี่ยต้องเขี่ยบอกเคนเลย
เฮ้ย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 
บอกเขี่ยบ่เห็นเด้อเหยียบ
เบรก เย็ดเลย
โอ้ยหน้าแบบนี้แต่หลังมันบ่ไหวแล้วอ่ะ
โดนน้ำเหรอ
ถ้าจะแกงต้องขูดแบบนี้ออก
อืม
เห็นบ่หลังพึ่งเพิ่นบ่ไหวแล้ว
เราเพิ่งบ่อยไปที
อืมเอาคือเก่า
เจ้า นี่ได้รุ่นนี่ แสดงว่ามีหลายรุ่นอยู่นะดอกน้อยๆนี่ก็ยังนะ
มีหลายรุ่น นั่นนั่นนั่น
อันดิอยู่ใต้ใบไม้เลยอ่ะ ดิ ดิ
ดอกนี้
อุ้ย
ดอกนี้ก็บ่ไหวเลย
ในรุ่นนี้
เออดอกนี้ยังน้อยอยู่
หาช่วยกันหา อุ้ยอุ้ย อุ้ยไหวไหม ไหวไหมจ๊ะ บอกหน่อย บอกหน่อยว่าว่ายังไหวอยู่ นี่ดิ ยังไหวอยู่นะขาวอยู่ ลองเขี่ยเบิ่งจักหน่อยเนาะ
เขี่ยเบิ่ง
อ้อมแอมแถวนี้แหละ พอเราเจอหมู่คนละ
บ่แม่นมันหนา
ใบไม้หนามาก ดอกรุ่นนี้ก็อยู่ใต้ใบไม้เลยนี่ดิ
เขี่ยได้รุ่นจังเห็น
<laughs> โอ้หมานอยู่หมานอยู่ เข้ามาก็เจอให้แล้ว
หมูแดกหมูแดก
แล้ว
ดูดิเออ
ตามใต้ใบไม้ ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งทามเปล่านี่
พึ่งคาม
คือขนมปังเลย
<laughs>
นี่ นี่คือสวย ตั้งรออยู่ เจอหมูใหญ่ๆเนาะ หาหมูก็เด้อ อีกหนึ่งดอก เก็บไปยังพอสติ๊กเยอะ ไม่ดิสติ๊กเดินหาอยู่พูนโอเคก็เดิน แยกๆกันหาเจอหมูใหญ่ค่อยถ่าย เจอหมูน้อยๆบอกเคก็เก็บไปเรื่อยๆสองดอกสติ๊ก นี่โอเคเจอเมื่อกี้นี่อันนี้ออกสีแล้ว เป็นสีคามแล้ว
พึ่งคาม
<laughs> ดอกสวยขนาดเลย
สามดอกทีเดียวอีกดอกนึง
ใส่ตะกร้าไว้ก่อน อืม ตะมุตะมิ นี่นี่นี่ ดอกน้อยมันจะได้ไปได้เขี่ยเวลาสติ๊กนี่ดิ
สวยเนาะ ทีเดียวอีกดอกนึง
เก็บสติ๊กก่อน
บอกดอกสติ๊กว่ามันตั้งกระโดดกระเดงเห็นกันจะไปเขี่ยมัน
น่ะ นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิอืมดอกรุ่นนี้แม่
แต่ว่ามันเนียนกันกับ
ใช่
ใบไม้เลย
เห็นดอกบานนี่นี่จึงได้เห็นดอกน้อยๆเพื่อนนี่ฮะ ดีมาดิจ้า
จะได้แกงแรงเลยเด้อ
โอ้
มาหลังหมูเนาะ
มาหลังมือจักแล้ว
หมูเมื่อแล้วเขาโพดลงเฟซป๊ด
<laughs> โอเคสาวติ๊กพาก็ไปหาต้นไม้
ก็ได้ก็ได้ เออ
กลับมากระทานจักแหละเพื่อนเอาต้องลงหมูใหญ่ไว้ให้เฮามั่งแหละ
แม่น
เจออีกแล้วป๊าดดอกนี้ก็ได้ อู้ยังสวยอยู่เลย
ยังยังนุ่มๆอยู่
ยังหนุ่มๆอยู่ถ้าแต่ดอกเพิ่นใหญ่ <laughs> ประคบประหงมขนาดเลย
บ่มีหมูติ
หาหมูหาหมู
อยู่คนเดียวติ
เออเอาหมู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 อยู่ใช้หมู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 
หมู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 
<laughs>
หมูหมูหมูเธออยู่ไหน
เจอแล้วสิ่งที่ตามหา
นั่นก็คือ
นี่ ดอกม่วงม่วง
เห็ดผึ้งข้าวก่ำ
สีสวยมาก น่ะ
ข้างหลังมันจะเป็นสีขาวแบบนี้
ดอกเป็นหมูนะแต่เก่า
นั่นดิดอกนะเหลือแต่ขาโอเค โรยเลย นี่ดิ
อุ้ย เห็ด เห็ดเบียร์
มือนั้นเป็นหมูอยู่ได้มือเนาะ
ใช่
นี่ดิ
โอ้ยโรยแล้ว
ขาอุ้ย โรยแล้วมันเหลือแต่ขามือดิ
นี่ดิ
ต้องเป็นหมูแหละ หมูเพิ่นก็
หมูเพื่อนแถวนี้แหละ
นี่หมูเพิ่นสองดอกนี้
หรือว่า
หมูเพิ่น เพื่อนเอาไปแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้ว ดอกสวยๆ
พอดีแกงเลยแกงทั้งดอกแบบนี้ฮะ
แบบนี้เลยย่ำในได้จะขึ้นเลยเลย
<laughs> บ่ย่อยได้บ่
ดอกภาคไงอีกแล้ว เนาะ <laughs> เก่ง เต็มปากเต็มคำจริงขนาดรุ่นนี้ จ๊ะเอ อืมเดี๋ยวหูเดี๋ยวตาเพื่อน
อืมมีเป็นคู่นี่ ยังไหวนะ
หาย
ดี เฮ็ดพอดีเนาะ
เฮ็ดพอดีมือนี่ พอดีสวย
ผึ้งไข่เนาะดอกแบบนี้
ใช่เพิ่งไข่ขาวๆ
ถ้าบ่แม่นกับพี่น้องก็บอกให้เด้อ
แน่นร้อยเปอร์เซ็นต์รอบก่อนเขาก็ถามแบบนี้แหละ <laughs> นี่ดิดอกยังน้อยเด้อพี่น้องนี่ แสดงว่าเห็ดป่าหนองดูนี่ บ้านบุง ยังสิออกอีกอยู่แสดงว่า ไปสำรวจขึ้นไปนี่สติ๊ก
จ้า
ดอกยังน้อยเห็ดก็ได้นั่นดิ เห็ดก้นขมแบบนี้ฮะ
แต่ก็ลด
<laughs> ดำดอกเอาด้วย
ดำดอก แต่ดำดอกค่ะค่ะหมูขมเบิดหมูด้วยนะ
<laughs> หอยเพิ่นเขี่ยด้วยนะ เต็มหมดเลยข้างบนนี่
ออกสองดอกคู่กัน
ดอกตะมุตะมิ ปาดจุ่มนี่ ตามใบเถาบ่
สีนี่ดิ
โอ้ยดอกน้อย เฮ็ดยังน้อย น
อืมี่ กินข้าว เจอ เอฟ ซี พ่อเมื่อกี้นี่มาถามเฮ็ดกินได้บ่นี่เอ้าบอกเคนเถอะนะอืมไปทางไหนก็เจอแต่
<laughs>
เอฟ ซี
ขอบคุณหลายๆที่ยังจำกันได้อยู่
ที่ทักทายเนาะแสดงว่า <laughs> รักๆพี่น้องบางคนก็สิว่าข่อยเบิ่งเจ้าตั้งแต่สมัยอยู่กระบี่กลับมาอยู่บ้านบ่เบิ่งอีกเลยบะ
<laughs> นึกว่าลืมกันแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านมันบ่ว้าวเท่าอยู่กระบี่
ไป
กระบี่ฮะโอ้ยอันซอนอีหลีเด้
โซนนี้ดี
เฮ็ดหยังก็ได้เนาะบ่คือเนาะ
ใช่ นี่กับมีดอน ยังน้อยกับดอนใหญ่เฮ็ดนี่ก็ได้
ตะกร้า
บางดอนก็ดอกบานเลย
ตะกร้าเพิ่นเมื่อกี้นี้ดอกน้อยๆอยู่เนาะ
ดอกน้อยๆนี่
ตะกร้าบ่เคียนสติ๊กกับบานเลย
บานเลยแบบเมื่อกี้นี่เราเจอนี่สามดอกยังน้อยอยู่นี่ สำรวจเพิ่งเพื่อเจอหมู่ใหญ่ที่ กระเจ้ายังบ่ทันได้ขี้อ่ะ
มีอยู่ติ เขาที่หาอยู่ดิ
<laughs> ไปทางใดก็เพิ่นเที่ยวแล้วเฮามาบ่าย
เฮา เฮานี่เดี๋ยวแม่นบ่นี่
บ่ายก็ได้ บ่ายก็ได้กิน
มาดูบอกเคียนคำว่าเฮามาบ่ายคนสีบ่มีไม่เต็มป่า
แต่ป่าเลยที่ใดสติ๊ก
นี่ดิแม่นบ่นี่มันหยังเมื่อแล้วก็มีมาแล้วก็มีนี่นะนี่นะแม่นเนี่ย
บ่แม่นบะ
แต่ติ๊กไปบ่ได้นะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ยแม่นนะ
แม่นบ่
แม่นอุ้ยใบไม้ก็
เพิ่งเข้าบ่
เพิ่งเข้าแหละเพิ่งเมื่อกี้นี่แหละ
เออดิ
อืมดอกน้อยๆรุ่นนี้ โอ้โหผมเคยไปเห็นแล้วดอกน้อยๆรุ่นนี้เพราะว่า
เฮา
สีเดียวกับใบไม้เลย
แม่น
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อยู่นี่ ดอกสวยๆอยู่นี่ ดอกตะมุตะมิ ดอกเล่นๆนี่ดิที่พี่น้องบอกว่ามันเปรี้ยวแซ่บแต่ออกส้มๆนิดๆมันหาเจอเทื่อละดอกบ่เคยเห็นเป็นหมู่ใหญ่จากเทื่อ หาก็เพื่อเจอหมู่
พี่น้องเห็นดอกเห็ดบ่
ดอกน้อยๆ ดอกนี้ดอกน้อยเนาะ
นี่
นี่ ดอกรุ่นนี่
นี่
นี่นะดอกน้อยๆแบบนี้ ดอกน้อยๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเห็นดอกน้อยๆมันแบบนี้
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
นอนละงงละแง่งอยู่นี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 ่ตะเกียบนี่
เป็นดอก นี่ดินี่ดิ
นี่ดิ
ดอกยังน้อย
นี่ขาวๆนี่เห็นบ่นี่
อืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใหญ่ด้วยนี่เธอดิ
โอ้ย โอ้ยดิ เป็นหมูอยู่
หมายไว้หมายไว้
ผมไว้ก่อน
พรุ่งนี้มาเลาะเบิ่งอีก
หมูเพิ่นจ้า
ตะมุตะมิจ้า นี่นะ
ตุ๊น้อยๆนี่ดินี่
น้อยนี่
เอากระดอกเดียวพอ
เดียวมันใหญ่ก่อน
ติ๊กดูแล้วมันคือเห็ดอะไร
ข้าวก่ำ
ซึ่งข้าวก่ำ ดิ
ดิ ถ้าดอกแบบนี้ก็ต้องเกต ดีๆเลยแหละ พรุ่งนี้พุ่นแหละแต่ว่า ดอนนี้บ่มีคนเข้าเด้อที่พอได้หาอยู่เนาะ
งั้น
เบิ่งจากดอกเห็ดมันน้อยอ่ะพี่น้องนี่รุ่นนี้
จำไว้เฮาก็ได้หมู่เพิ่นอยู่นี่
<laughs>
คือข้าวก่ำได้นี่ได
ข้าวก่ำข้าวก่ำเพิ่งแซ่บเด้อ พากันเดินสำรวจป่ายังใหญ่เลย
โอ้ปวดขา
มารอบบ่ายเนาะ เห็นแต่หอย เห็นแต่หอยเถี่ย เห็นแต่ ลิงกินหมักยาง นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ ป่าบ้านหนองดูก็สิประมาณนี้แหละ เป็นป่าใหญ่ โอ้ติ๊กเดินอยู่ข้างบน หมดละบ่มือนี่ มีสำนีบ่ มีคนหาอยู่ได้พี่น้อง ขนาดว่าบ่ายแล้วได้นี่ สองโมงสามโมงละ
อยู่อยู่บ่
คนยังเต็มป่าอยู่เลย โอ้เฮ็ดพึ่งอย่างลัดทางเบาเคนสองดอก
นี่หยัง
พึ่งข้าวแน่เลย นี่
เมื่อเราได้นี่
สองดอกบักสวยเลย สามดอกอุ้ยในคลอง อุ้ยมีหมู
หมูอะไรเนี่ย
เห็นสามดอกแล้วนี่ ข้างบนเดี๋ยวเห็นแน่
ป้าตัว ฮะ
อาทิตย์เดินลงมามึงดูมีแน่ นี่ดิ นี่ดิเล่นนี่ นี่ดิ
เนี่ย ส่ง
นี่ดิ ยังน้อยนี่ดิ
ส่งส่งของแบบนี้
เล่นนี่
เดี๋ยวหาห้องมันดู
นี่ดิ ขายังยาว
ชิมกันเด้อ
ชิมอีกก่อน
พี่น้องบอกว่าอยากรู้ว่ารสชาติมันต้องชิม
ขมหรือหวานต้องชิมบ่
อืม
ขมปี
ขมปี แม่นบอกชิมมือกันเลย
ชิมอีกก่อน
อืมบ่แน่ใจ ชิมสร้อยเนี่ย
อืม
เหมือนจะขม แต่บ่ขม
อืม
บ่ขมเนาะ
บ่ขม
ผึ่งอย่างพี่น้องนี่ แม่นเฮ็ดผึ่งเอ้ย
บ่ขม
เขากำอีกบ่สีมันหักบ่เข้มบ่
ใช่
บ่ขมบ่ขม นี่ดิ
บ่ได้ดูนี่ฮะ
พื้นท้องมันให้ดิ ใต้ดอก
ขมนิดนิดเดียวกับขม นี่นี่นี่ดอกรุ่นนี้สติ๊ก
เว้นไว้กับบ่
นี่ บ่เว้นแล้วเด็ดมาแล้ว
<laughs> เว้นนะบ่ทันละ
ต้องใส่ยังน้อย
เนาะ
นี่
อืมออกสำนีบ่
ลองลอบไปในคลองนี่ลองเบิ่งสติ๊ก
มีสายน้ำในคลองเนาะ
ใช่ เจอเจออะไรจ้า
นี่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 
ที่ออกเมื่อเลยในทางนี่
นี่นี่เป็นจุ่มมือพุ่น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  ป๊าด
ว้าด พร้อมกันเลย
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ถึงยังอันนี้ก่อน ดี
ข้างล่างข้างล่างมีอีกปะ
บอกพอจะเห็นนี่ละ พุ่น อุ
อืม้เป็นตะหวานดีเนี่ย
ย อืมหมานค่ะสิออกมือ
นี่
เบิ่งเด้อ
หนึ่งสองสามเป็นแถวเลย
เหยียบมันเด้อ ออกเทียมทางโอ
นี่ดิ
้
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
นั่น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 
นะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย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 เจออยู่แคมทาง
เอามาให้ในดอกนี่
ดูดิ ปึ๊บ อ๋อสีเดียวกับใบไม้เลย ดอกแข็งตั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊กอ้อมไปพุ่นก่อนบอกพี่ ป๊าด
ปาดพุ่นน่ะ อืม
งามขนาดเลย
ตั้งหลายดอกด้วยนะมันเอาฟังบอกเคนมองไม่เห็นซื่อๆเลยดิ พุ่นน่ะโอ้ยดอกเล็กดอกน้อย โอ้
เป็นช่ออยู่ นี่ค่ะ ดอกนี้ดอกนี้
ตะมุเลย เฮ
อืม้
ย
หมูกันอีกดู
หมู่คนรู้แถวนี้แหละ ข้างทางนี่แหละเดินตั้งไกลมาใจข้างทาง
เออ เราติ๊กชวนบอกเคนไปกลับเถอะวะ
เตรียมตัวกลับกันละ
ไปย่างขึ้นมา สิฮอดรถเลย เป็นหมูอยู่แบบนี้
สังเกตดีๆให้สติ๊กอ้อมทางหลังจากรอบนึงครับ เพื่อออกอีก
นี่
หน่อขึ้นแล้ว
โอ้ยพุ่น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 
อ้อมแอมอยู่นี่แหละ
โอ้ยเต็มเลย รถไกลรถไกล
ข้างทางนะ
เหยียบ โอเคเหยียบดิน้ำมือน้ำมือน้ำมือ
จ้ะ นี่
สติเอาดอกนี้ก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ มาเปิดท่าสองดอก
โอ้ ย อ้อมก่อนเด้อต่อไม้
อ้อมมาโอเคเปิดรอ
อย่ามาเด้อค่อยจี้อยู่ค่อยจี้อยู่
สีเดียวกับใบไม้เลยพี่น้องเห็นไหม นะ
หมาข้างทางพี่
อ่ะต่อไปก่อน คนหมานบอกแล้ว ไปเจอเจอง่ายๆข้างทาง
นั่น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 บอกคิดนั่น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 โอ้ยจะพอเลย
บริเขี่ยได้นี่พี่น้องหาเอา
ไม่ได้เขี่ยเลยดิ ที่มันพ่นใบไม้
ที่เพิ่นพ้นได้ดิ อืมเห็นดิ แพ็คคู่จ้าแบบนี้
เดี๋ยว โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้
ติดน้ำติดน้ำ
เย็นๆใจเย็นๆ
โอ้โหแม่น แตะยี่สิบดอกแล้วบ่นี่ฮะ
หมูใหญ่หมูใหญ่
อืม
เจอหมูใหญ่ ยังไม่ได้เดินทั่วเลยล่ะแถวนี้ฮะ
หาดูสายมันไปทางไหน
หาอีกสติ๊ก
ลามมาพี่
ลามไปทั่วเลย สอง มีทั้งดอก บานนี่นี่นี่ดอกตูมสองดอก สามสติ๊ก
อืม โอ้ยแต่มันอยากติด
<laughs>
เด็ก เฮ้ยเก็บไปเก็บมา
วายเลยสีนี่แหละ เต็มตะกร้าแล้วสีนี่
ส่องหาอีกก็
ต้องหาอีก
ลามเป็นแถวเลยมา สองทางเลยเนี่ย
พากันเดินตามหมักแงวเข้ามา มาเห็นเฮ็ดพี่น้อง
เห็ดหนามอม นี่ดิเห็ดดิน โอ้
ดูพ่อหมักแงวเลยหน่วยใหญ่มาก
อืมชิมก่อนเด้อ
เนื้อด้วยนะ
งั้นเด็ดต้นเพิ่น
ต้นนี้ดิต้นหมักแงว
อืมชิมมาก่อน
แทบบ่ <laughs> พอดีลอยน้ำปลาบะ
อืมอีกดอกนึง
อืมเก็บนี่ก่อนสองดอกนี่ก่อน นี่ดิมันหล่นดำมัดนี่
มันบ่แซ่บมันส้ม
เอ้ยส้มหัวแซ่บ
เออแต่ว่าบางอย่างมันต้องส้มมันจึงแซ่บเนาะ
อืมคือหวานอุ้ยมันโรยแล้ว
อืมเลยล่ะ
หวานคือลิ้นจี่มันก็บ่
มาพี่มาพี่พี่
ก็บ่แซ่บบ่ แงมันต้องชมชม
ดอกนึงอยู่นะ
อ่าดอกปักนี่
อืม อืมทางรถหวะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะหมูสิเมื่อแล้วนั่นน่ะ
แล้วอาจจะเกมทางได้เหรอ โอ้ดิตะกร้าเขาเจ้าโอ้
อุ้ย
กระมองเขาเจ้า
ผู้ใดก็ได้ ทัดกระโมงกระตา บ่ายแล้วเพิ่นว่าสิบ่มีหมูไม่แม่นไม่แม่น แห้งหลาย
เห็นเลยแห้งหลาย หาดูแถวที่ข้างหลังมีไหม
เอาเบิ่งก่อน ต้นเขาบานแล้ว
บ้านแล้ว
สองดอกตื่มกันไป
เลาะข้างทางจนมาฮอดรถล่ะ โอ้ยหมานมาหมานอยู่นี่
อืมมาหมานเฮ็ดอันนี้เฮ็ดผึ่ง ตอนท้ายนี่ผึ่งหยังพี่น้อง
ได้หมูใหญ่
ผึ่งหยังอีกอันนี้ก็ได้
เป็นตาแซ่บ
ฮู้แต่ว่าเฮ็ดผึ่งจ้ะแต่บ่จักซื้อ
จาน
อันนี้เดบ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ แต่ติ๊งเอิ้นเฮ็ดหน้าม่อมนี่ค่ะ
แนวมอม
เออเฮ็ดดินเท่าไหร่ไว้ง่ายกะ
ดอกแข็งอันตั้นอยู่ถ้ายังออกบหลายเนาะ
นี่ แม่นนี่
ออกหลายเมื่อกี้นี่โอ้ย เป็นตะกร้ากระมอง
อืม ออนซอนนี่เด้หมูสุดท้ายนี่ ดิ
ดอกสวยสวย
ดิ ดิ
ดอกงามทั้งนั้นเลยหมานอยู่จ้า
เฮ็ดผึ่งเขากำเขาก็ได้หลายดอกอยู่ได้
ขนาดมาบ่ายมารอบบ่ายได้นี่
คนก็ยังหลายคือเก่า
ยังหลายคือเก่า
ตอนเช้าคือสิคึกคืนขนาดนั้นเบาเคนเนาะ
แมน
แต่เขามา แต่เขาเข้าป่าหน่อไม้เออยามเช้า สติ๊กเสือมือทำเมนูมื้อนี้สติ๊กหุงข้าวสติ๊กเสือมือผัดกะเพราพี่น้องจ้า
กะเพราเฮ็ดเลยบ่
ก็จะบ่ได้แกงหรอกเพราะว่าบ่มีข้าวเหนียวผัดกะเพราก็ได้เฮ็ดจะเป็นอย่างแซ่บคือเก่า
<laughs> เหนียวหมด จักแล้วเพิ่นเอาไปสีจักมาฮอดแล้วแต่ก็ต้องมาอีกคือเก่าเนาะใช้เวลากินบ่ทันมือใหม่เพิ่นแหละ
เมน สีเมื่อวานนี้เนาะเพื่อเพิ่นมาส่งเลยไปเฮากะลาพี่น้องเมื่อแล้วจากจากโมงแล้วนี่
ใช่ ครับผม จักแล้ว
หาย
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า